ครัวคุณต๋อยอร่อยแถวนี้ที่
บรรทัดทองกับร้านเฮงหอยทอดชาวเล
เปิดมานานกี่ปีแล้วครับ
เปิดมานานกว่า 30 ปีแล้วค่ะ
รุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับ
รุ่นที่ 2
มีทั้งหมดกี่สาขา
มีทั้งหมด 7 สาขาค่ะ
เมนูแนะนำของเราคือ
นี่เลยค่ะ ตัวแรกคือหอยแมลงภู่ผสมนางรมทอดกรอบ
ครับ ตามด้วย
เมนูเนื้อปูสดทอดกรอบสำหรับคนไม่กินหอย
สดสดอันนี้คือ
เมนูซีฟู้ดทอดราดชีสเยิ้มๆ ตัวนี้ชีสแท้ๆจากมอสซาเรลล่าเลยค่ะ
ครับและจานนั้นล่ะครับ
เมนูผัดไทยกุ้งสด เมนูที่ได้รับรางวัล
สดแน่นอน
และนี่นะคะ เมนูหอยนางรมทรงเครื่องแซ่บนะคะ หอยนางรมสดๆจากอ่างศิลาเลยค่ะ
และเมนูที่พลาดไม่ได้คือ
เมนูออหลัวค่ะ เมนูกรอบล่างบนนิ่ม signature ของร้านเฮงหอยทอดชาวเลเลยค่ะ
แล้วถ้ามา
เฮงหอยทอดชาวเลนะคะ สามารถมาได้ทั้งหมด 7 สาขาเลยนะคะ แป้งบางกรอบ หอยสด ซีฟู้ดหลากหลาย ที่สำคัญน้ำจิ้มเด็ดมากค่ะ อย่าลืมแวะมาลองทานกันนะคะ เชิญค่ะ
เชิญครับ